สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกๆท่านนะครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับครอบครัวน้องบีมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าเมื่อนี้กับตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกแปดเลยจ้า
มีมาฝากพี่น้องเขาจักตัวครับ
เมื่อนี้มีมาฝากสองตัวสองรายการเลยจ้าที่เด็ดที่ใหญ่เลยจ้า
นะครับผู้ใดหาของ <coughs> ใหญ่ๆงามๆครับวันนี้นะครับ
จ้า
รอติดตามชมให้จบคลิปเลยครับพี่น้องรับประกันว่าเด็ดแน่นอนครับวันนี้
จ้า
นะครับพี่น้องห้ามพลาดเลยครับวันนี้นะครับที่ตั้งคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นเลยจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง หกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้า
เบอร์นี้ก็ add ไลน์สอบถามกันได้เหมือนเดิม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลาเลยครับผม <coughs> มาชมกับของ ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้
จ้าโดดๆมาเทียเด้อจ้าไงๆยักๆมาสิจ้า
รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
รายละเอียดเพิ่นเป็นแม่บอกไส้ใหญ่จ้าสถานะเพิ่นท้องกับเพชรลำโขงได้หาเดือนละจ้า
เป็นควายแม่ท้องนะครับผม
จ้า
ซ้ายได้ครับตัวนี้
สายเพชรอุดรจ้า
เพชรอุดร
มาลูกมา
นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเพิ่นขึ้นจากตมก่อนจ้า
มาเบิ้ง ช่วงหน้าช่วงตาเพิ่นนะครับพี่น้องตัวนี้ ความสูงเพิ่นตัวใดครับนี่
ความสูงเพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบจ้า
นะครับพี่น้องครบเครื่องเลยครับได้สูงได้ยาวหนาอ้างลึกนะครับจบที่ตัวเพิ่นตัวนี้ตัวเดียวเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับผู้ใดหานะครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้ครับพี่น้อง นะครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วจากโตครับนี่
มีลูกมาแล้วสองตัวจ้ะตัวที่สามอยู่ในท้องจ้ะ
ครับ เบิ้งครับพี่น้องควายก็ยังสดอยู่ครับพี่น้องเบิ้งครับความใหญ่ของเพิ่นตัวนี้ สุดยอดครับตัวนี้รับประกันให้การกินหากินเฟียง
แม่นจ้ะกินยาเก่งจ้ะ
กินเฟียงเบิดครับพี่น้องก็ใส่เท่าใดกับเบิดหางเท่านั้นนะครับผมปล่อยเพิ่นกินหญ้ากันเลยครับให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผมนี่ครับพี่น้อง สวยงามแบบนี้นะครับได้พันธุกรรมควายยักษ์อยู่ในท้องครับพี่น้องซื้อหนึ่งได้สอง
จ้ะ
พันธุกรรมดีๆแบบนี้ นะครับผมเอาราคาเปิดแบงค์เลยครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี่ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
หกหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง ได้ควายแม่ยักษ์แม่ใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบแปดนะครับพี่น้องนะครับสถานะท้องกับเพชรลำโขงได้ห้าเดือน
แม่นจ้ะ
นะครับเดี๋ยวเบิ้งท้ายเบิ้งหางให้พี่น้องเขาจักน้อยนะครับผมนะครับช่วงลำโตคนนี้ถือว่าสมูทสมส่วนมากเลยครับพี่น้องผู้ใดหา
จ้ะยาว
นะครับควายยาวๆตัวนี้นะครับรับประกันให้เลยว่ายาวมากเลยครับ นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับพี่น้องนะครับท้ายหางนะครับเต้านมสุดยอดเลยครับมันท้ายหางสวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ครบเครื่องเลยครับพี่น้อง นะครับผมหมุนทั้งหน้าเพิ่นเอาเบิ้งจากน้อยนะครับบัดนี้
มาลูกมา
เพิ่นก็ห่วงกินหญ้าด้วยครับพี่น้อง <laughs> นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งหน้าเบิ้งตาจังปล่อยเพิ่นธรรมชาติกันเลยครับพี่น้องว่าชัดเจนยังขอรูปนะครับผม
แม่นจ้ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมกันทั้งไลน์ครับพี่น้องนะครับหน้าตาสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับอัตลักษณ์ครบเครื่องเลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับสุดยอดซุปเปอร์บักพร้าว นะครับงามๆแบบนี้ นะครับผม ผู้ใดหาอยู่ครับพี่น้องเป็นควายแม่ท้องครับ แม่ท้องนะครับสายเพชรอุดรนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับความงามนะครับของเพิ่นนะครับพี่น้องครบเครื่อง นะครับตามตำราฉบับควายไทยเลยครับตัวนี้ นะครับความสูงอยู่ร้อย
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องสวยงามนะครับผมเดี๋ยวจัดทำงามเดี๋ยวมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ้งจากรอบนะครับผม
มาลูกมา
นะครับนะครับพี่น้องเบิ้งครับความงามนะครับครบเครื่องครับตำหนิบ่มีเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องจ้ะ
นะครับผมนะครับสวยงามครับมาทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ้งอีกรอบนะครับ
จ้ะรายละเอียดตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้ะแม่ท้องกับเพชรลำโขงได้ห้าเดือน ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบจ้ะเพิ่นเปิดไว้ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรเด้อจ้ะ
นะครับผมราคาต่อรองกันได้คือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
ไก่ไก่ส่งฟรีฮอดหน้าคอกเหมือนเดิมครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับสนใจก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิม
จ้ะ
นะครับของสวยๆงามแบบนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าราคาควายก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเป็นโอกาสดีของเกษตรกรครับนะครับผู้ใดเลี้ยงไว้ก็สู้ต่อไปครับพี่น้องเขานะครับเบิ้งครับการกินยานะครับปิดท้ายเลยครับตัวนี้สุดยอดเลยครับกินยา
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับ
ดอกหญ้าดอกหยางก็กินหมดจ้ะ
กินเบิดครับจักน้อยสิกินขี้ตมหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะครับตั้งจืดนะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับสวยงามครับผมตัวนี้รายการที่หนึ่ง
จ้ะ
นะครับไปเบิ้งกันต่อครับ
จ้า
มาเบิ้งครับพี่น้องกับรายการที่สองเลยครับผม
จ้า
นะครับที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
จ้า
รายละเอียดเพิ่นมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียจ้ะแม่ลูกแรกจ้ะ
เป็นควายลูกแรกนะครับผม
จ้า
โอ้ครับพี่น้องแม่เป็นใหญ่มากๆเลยครับตัวนี้นะครับสูงไรปานใดครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
จ้ะ
นะครับอันนี้ลูกสาวของผู้ใดครับนี่
ลูกสาวเจ้าไมค์อายุสามเดือนจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งครับเนื้อหนังหลายๆเลยครับตัวนี้นะครับหนังรวมๆเลยครับควายน้อยตัวนี้ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับค้นเขานะครับหน้าเขาใหญ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งแม่เพิ่นก่อนนะครับ
จ้ะตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อก้าวเจริญจ้ะสถานะคือพร้อมผสมเลยจ้ะ
นะครับแม่เพิ่นท้องว่างอยู่นะครับผม
แม่จ้ะ
เพราะว่าลูกก็ยังน้อยอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผู้ใดหาแม่บอกใส่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแถมได้ลูกตัวงามๆนะครับพันธุกรรมควายยักษ์
จ้ะ
นั่นก็คือลูกสาวของเจ้าไม้
จ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับมาเบิ้งหน้าเบิ้งตาจักหน่อย
มาลูกมา
นะครับตัวนี้หัวใหญ่มากๆเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับหัวป่านควายผูเลยครับตัวนี้นะครับอัตลักษณ์ควายไทยครบเลยครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผมคออ่องนะครับคอแข้งคอขาย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง
ขาไงมากเลยจ้ะ
ลำโตยาวดีนะครับสมส่วนเลยครับพี่น้องก็บ่ถือว่าจ้อยนะครับพี่น้องก็ควายเป็นควายแม่ลูกกินนมธรรมดา
จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นนะครับมาเบิ้งลูกสาวเพิ่นเบิดนะครับผมเอาหน้าลูกสาวเพิ่นน้องเล็กน้อยนะครับ
ลูกสาวเพิ่นก็หู้หูนี่จ้ะจับได้เล่นกับมันได้
ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับผมลูกให้พี่น้องเขาเบิ้งเลยนะครับพี่น้องนี่ครับผมมาเบิ้งช่วงหน้า
จ้ะ ให้เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งแน่เลย
นะครับเป็นควายตัวเมียนะครับควายน้อยที่หัวใหญ่มากๆเลยครับ
แม่จ้ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญค้นเขาเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งครับคอแข้งคอขาใหญ่ได้พอได้แม่นะครับเอาไปเติมน้ำเลี้ยงอีกจักหน้อยนะครับผม
จ้ะ
บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง
มาลูกมา
นะครับจูงแม่เพิ่นมาใส่เพิ่นก็ได้ครับเพิ่นหิวหญ้า เบิ้งความเชียงเลยครับพี่น้องคู่นี้
เชื่องหู้จ้ะ
นะครับผมนะครับมาฟังราคากันเลยครับวันนี้
ราคาก็เปิดไปที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ได้พันธุกรรมควายยักษ์ควายงามไปเลี้ยงบ่ผิดหวังเด้อครับพี่น้อง ราคาช่วงนี้ก็ถือว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บนะครับพี่น้องราคานี่เปิดคือเก่านะครับผม
เปิดคือเก่าจ้ะอันนี้คือราคาเปิดล่ะราคาลดกับลดได้จ้ะ
นะครับให้พี่น้องเขาต่อเหมือนเดิมเลยครับผม
จ้ะ
นะครับไก่ไก่โทรมาครับพี่น้องมีรถจัดส่งฮอดหน้าคอกคือเก่า
จ้ะ
นะครับสวยงามมากๆนะครับผม พาเพิ่นไปใส่ลูกเพิ่นนะครับเดี๋ยวไป นะครับทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ่ง
มาลูกมาปะปะอย่าเพิ่งกินเนี่ย
อันนั้นก็ห่วงกินแต่หญ้านะครับพี่น้อง <laughs> หู้ครับพี่น้องนะครับเด็กน้อยนะครับเล่นน้ำนี่มักขนาดตัวนี้
มาลูกมา แม่จ้ะ
ครับกอดคอยางไปใช้ก็ได้ครับผม เบิ่งเอาครับพี่น้องลูกสาวจ้าวไมค์พันธุกรรมดีๆนะครับผมหนังคอได้หลายครับ
จ้ะ
เนื้อหลายๆรวมๆแบบนี้รับประกันความใหญ่ให้เลยครับพี่น้องสำหรับผู้ที่เคยเลี้ยงควายมาด้วยครับผมนี่ครับผมเบิ่งพันธุกรรมของเพิ่น
แม่จ้ะ
นะครับผมตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวเก่าเจริญเนาะครับผม
จ้ะ
นะครับเป็นควายลูกแรก
แม่จ้ะ
นะครับแม่เพิ่นสูงอยู่ร้อย
สูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดบอกลบจ้ะ
นะครับร้อยสี่สิบเจ็ดครับผมลูกสาวเดินตามนี่คือลูกสาวจ้าวไมค์
จ้ะอายุสามเดือน
นะครับผมสวยงามครับพี่น้องแม่เพิ่นสถานะท้องว่างเนาะครับผม
จ้ะ
ครับผู้ใดหาอยู่ครับพี่น้องมีแม่บอกแม่พันธุ์แบบนี้ใส่ง่ายแบบนี้นะครับมักพอใดเข้าไปผสมเอาเนาะครับผม
แม่จ้ะ
รับประกันว่านะครับได้ควายงามแน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าเขาเห็นลูกเพิ่นชัดเจนแล้ว
จ้ะ
ราคาก็เปิดไว้
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผมพี่น้องมักจังใดก็โทรมาครับผม
จ้ะ
มองเปิดคือเก้าครับพี่น้องมองขายก็เว้ากัน นะครับอาจสิขายน้อยก็นี่หลายก็ได้ครับพี่น้องนะครับเปิดหลายขายน้อยก็มีครับพี่น้องมักจังใดจังโทรมาราคานะครับขึ้นอยู่กับเฮาเว้ากัน
จ้ะ มาลูกปะ จ้ะ
นะครับปล่อยเพิ่นนะครับผมให้เป็นธรรมศาสตร์เลย นะครับพี่น้องกับเบิ่งเอาเด้อครับผมนะครับอยากได้ควายงามๆนะครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้มื้อนี้ที่เด็ดทั้งสองรายการเลย
แม่จ้ะ
นะครับมักตัวใดก็เลือกเอาเลยครับพี่น้องนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับผมมื้อนี้ฝากพี่น้องเข้าไว้นะครับ
จ้าก็ฝากติดตามคอกน้องบีมเด้อจ้ามีควายงามให้พ่อแม่ชมตลอดเลยจ้า
นะครับผมสนใจ
ของเฮาก็มีโปรโมชั่นแถมคือเก่าจ้าแถมเสื้อกับหมากกะลิงคือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้อง จัดเต็มคือเก่าครับผมไก่ไก่ส่งได้สู้หม่องนะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า